ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงเวลานี้ไปจนถึง2มิถุนายนเป็นช่วงที่ดาวพุธนะฮะเป็นผู้ที่เป็นเจ้าแห่งคำพูดความรู้และการสื่อสารดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งเสน่ห์ศิลปะและการสร้างความประทับใจเมื่อทั้งสองโคจรมารวมกันในราศีมีนนะฮะ ซึ่งเป็นจุดที่10ของราศีเมถุนเป็นเรือที่จักรวาลจับตามอง ถึงเวลาที่ชื่อของคุณจะเริ่มดังขึ้นในสนามแห่งชีวิต ฉะนั้นนะครับเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงหรือก้าวขึ้นสู่พญา นะ ดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่านรสุริยะเลื้องลังสีโสระชีวมีถูกต้อง สามองค์เทพโสภีกุมลักษณ์ชะตาใดได้ดังพ้องยศนั้น นาพัน ดาวพฤหัสกำลังจะเคลื่อนคือในจุดเนี้ยคือดาวคู่เนี้ยควงคู่กันเพื่อไปรอก่อน อยู่ในตำแหน่งดีต่อดวงนะฮะร่วมกันในดาวคู่ธาตุน้ำและพฤหัสกำลังจะเคลื่อนฉึบทับดวงชะตาในรอบ12ปีในวันที่13พฤษภาคมเดือนหน้า ฉะนั้นต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนมีข่าวดีฉะนั้นผมจะมาพาคุณไปตีความหมายจากปรัชญาโหราศาสตร์ว่าดวงดาวกำลังจะบอกอะไรหรือส่งสารอะไรมาให้คุณ ฉะนั้นเราจะแปล ในเชิงปรัชญาโหราศาสตร์นำมาเป็นปรัชญาชีวิตเพื่อตักตวงโอกาสให้มากกว่าคนอื่นฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องผมไว้และพิมพ์คำมงคลบวกๆพร้อมรับ สิ่งมงคลเข้าสู่ชีวิตนะฮะพร้อมเปลี่ยนชีวิตในรอบ12ปีฉะนั้นนะครับขอให้ท่านได้สิ่งดีๆสะท้อนกลับไปทันทีเมื่อพิมพ์ใต้วิดีโอนี้ ฉะนั้นนะครับดาวพุธดาวศุกร์ในเรือนที่10มันเป็นจุดพลังชื่อเสียงและงานในฝัน ในเรือนที่10นั่นคือภพกับบ้านเปรียตรงๆว่าภพแห่งการงานหรือภพแห่งกรรมหรือการงานและความรับผิดชอบที่เกิดที่คุณเกิดมาเพื่อทำมันนะฮะนั้นดาวพุธดาวศุกร์นะฮะโคจรในจุดนี้นะฮะ มันเท่ากับพลังของคำพูดบวกเสน่ห์ ความคิดสร้างสรรค์บวกภาพลักษณ์หรือความสัมพันธ์บวกการสื่อสารมันมารวมพลังในตำแหน่งที่คนทั้งโลกมองเห็นคุณฉะนั้นนี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณควรหลบแต่นี่มันเป็นเวลาที่ฟ้าให้สปอตไลท์ส่องมาที่คุณโดยตรงฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับงานจะเด่นโปรเจกต์จะพุ่งถ้าคุณกล้าพูดและกล้านำเสนอนะงานที่ใช้การสื่อสารการเจรจาการพูดการเขียนการนำเสนอจะพุ่งงานต่างๆจะมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือมีการเจรจาสำเร็จในเรื่องงานที่เคยค้าง ฟังไว้เฉยนะฮะคำพูดของคุณช่วงนี้นะฮะจะเปลี่ยนสถานะชีวิตได้เลย นะคือฟังไว้เฉยๆเนี่ย ต้องเอาไปทำด้วยคือฟังไว้นะแล้วก็ เอาไปสร้างโอกาสดีๆนะครับคือในช่วงนี้ มันบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเสน่ห์ในที่ทำงานจะโดดเด่นจะเปล่งประกายนะแต่ต้องระวังการวางตัวให้พอดีคุณจะเริ่มได้รับความสนใจจากหัวหน้าลูกค้าหรือแม้กระทั่งคนที่เคยมองข้ามคุณไป เสน่ห์ความสุภาพของคุณและวาจานุ่มนวลจะทำให้คนอยากร่วมงานกับคุณฉะนั้นนะครับต้องระวังอย่าหว่านเสน่ห์เกินเหตุไม่งั้นจะกลายเป็นประเด็น ในช่วงนี้นะครับดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักและบวกการสนับสนุนเมื่อเข้าจุดที่10ฟ้าจะส่งผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจเข้ามาหนุนหรือคนใกล้ตัวคนที่ พร้อมที่จะช่วยคุณเข้ามาหนุน ใครอยากสมัครงานใหม่ขอโปรเจกต์ขอเลื่อนตำแหน่งขอย้ายตำแหน่งหน้าที่นะฮะขอได้เลยในตอนนี้ในช่วงนี้นะครับมันบอกถึงการสร้างภาพลักษณ์ใหม่และใช้มันสร้างอาชีพที่ใช่ดาวพุธบวกศุกร์ในจุดนี้มันบอกถึงจังหวะทองในการ rebrand ตัวเอง reset งานตัวเอง reset กิจกรรมตัวเองที่ดำเนินไปเปลี่ยน look ปรับโปรไฟล์เปิดเพจใหม่หรือกลับมาโพสต์อีกครั้งนะคนที่ แบบปรับปรุงองค์กรปรับปรุงกระบวนการปรับปรุงวิธีการทำงานในช่วงนี้ดีมากนะฮะ หรือเกิด product ใหม่อะไรประมาณนี้จะดีนะคน จะเริ่มมองว่าคุณเป็นมืออาชีพและไว้ใจได้ด้วยไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดและชื่อของคุณจะถูกพูดถึงในวงที่คุณไม่คาดคิดนั้นนะครับนี่คือเคล็ดลับในการเสริมพลังดาวพุธและดาวศุกร์ในจุดที่10อัดวิดีโอสั้นแนะนำตัวแชร์สิ่งที่คุณเชี่ยวชาญเลยนะใครที่แบบทำอะไรก็ตามในช่วงเนี้ยนะฮะพูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกเช้าว่าฉันมีค่าในสิ่งที่ฉันทำ นะสวดโอมพุทธายะนะมะนะสวดโอมสุกายะนะมะก่อนเริ่มงานใหญ่ ใส่เสื้อผ้าสีฟ้าอ่อนทองหรือสีชมพูอ่อนเมื่อมีงานนำเสนอ อัปเดตโปรไฟล์นะฮะต่างๆนะฮะ ให้กับแพลตฟอร์มหรือคนทั่วไปได้รู้ฉะนั้นราศีเมถุนเนี่ยมันบอกถึงตรงนี้ด้วย คือในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ตรงเนี้ยนะฮะอาจจะได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆที่ยังไม่ถนัดมากนัก นะฮะหรือว่ามันจะแปลว่าเหมาะเริ่มงานออนไลน์นะฮะหรือมันแปลว่าจะมีคนมาสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแบบลับๆไม่เปิดเผย นะฮะมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าบางคนได้ความรักจากการทำงานมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าบางท่านนะครับเป็นช่วงที่แต่งกับงานหรือพยายามบุกเบิกงานใหม่ๆเป็นช่วงที่คุณจะใช้ความคิดคำพูดและการสื่อสารการทำอะไรเกี่ยวกับงานในมิติเนี้ยจะดีเป็นพิเศษเป็นช่วงที่ใครที่มีงานเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์จะประสบความโชคดีบางท่านมีคนในครอบครัวเข้ามาคำปรึกษาหรือมีญาติเข้ามาขอคำปรึกษาบางคนได้เกิดกิจกรรมบางอย่างร่วมกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวใครที่มีงานเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์มีความสำเร็จเป็นอย่างดี ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสจะย้ายช่วงที่ดาวพุธกับศุกร์อยู่ในจุดนี้จนถึง2มิถุนายน ซึ่งดาวพฤหัสจะย้ายเข้าทับดวงเนี่ยคือวันที่13พฤษภาไปจนถึง2ตุลา ช่วงเวลานี้นะใครโสดจะพบรักบางคนได้ partner ได้หุ้นส่วนใหม่ถ้าความรักไม่ดีหรืออึมครึมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะโดดเด่นขึ้นบางคนได้การหนุนหลังจากต่างเพศทั้งเรื่องงานหรือการดำเนินชีวิตหรือเรื่องเงินหรือโอกาสดีๆจากต่างเพศเพศตรงข้ามหรือจากแม้กระทั่ง partner หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจ นะในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณศึกษาอะไรใหม่ๆดีเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเข้าหาครูบาอาจารย์ ไปศึกษาศาสตร์ใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้ศึกษาแล้วคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาพัฒนาชีวิตเนื่องจากพฤหัสกำลังเคลื่อนทับดวงชะตานะครับตั้งแต่13พฤษภาคมไปถึง2ตุลาเป็นจังหวะที่ดีมากนะในชีวิตนะที่คุณจะวาสนาสูงขึ้นใครที่เราโปรโมทขั้นตำแหน่งปีนี้ได้แน่นอนไม่เกินปลายปี คือในช่วงเนี้ย บางคนได้เกิดงานร่วมกับคู่หรือได้ทำงานร่วมกับต่างเพศหรือได้หุ้นส่วนใหม่หรือเกิดโอกาสใหม่ๆในการดำเนินการในการสร้างชื่อเสียงสร้าง องค์ความรู้สร้างความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับงานวาสนาสูงขึ้นแน่นอนตั้งแต่13ไปเนี่ยจนถึงปลายปีนะเพราะดาวการงานคุณจะเดินเป็นมหาอุดในช่วง2ตุลาไปจนถึง23ธันวาด้วยในเรื่องการเงินบางคนได้มีการลงทุนได้โชคจากการลงทุนได้โชคจากต่างเพศบางคนมีโชคได้งานใหญ่ได้ตำแหน่งใหญ่โตถูกโปรโมท มีความรุ่งเรืองการงานมั่นคงดีนะครับเกิดขึ้นในรอบ12ปีนะครับ เพราะนั้น ใครที่เป็นนักพูดนักเจรจาพิธีกร โฆษก โค้ชยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยจุดไฟแรงเสียงของคุณจะมีมูลค่ามากพนักงานออฟฟิศข้าราชการนักบริหารช่วงนี้จะมีเกณฑ์ถูกเลือกขึ้นตำแหน่ง นะฮะสำเร็จในการนำเสนอเจ้าของกิจการแบรนด์ส่วนตัวคนเห็นคนพูดถึงคนอยากซื้อและใช้บริการคนที่เคยซ่อนตัวไม่กล้าแสดงออกฟ้าให้เวลานี้เพื่อให้คุณเป็นผู้นำเวทีชีวิตของตัวเองทันที นี่ไม่ใช่เวลาที่คุณรอคนอื่นมาเชิญมันคือเวลาที่คุณลุกขึ้นและพูดให้ฟ้ารู้ว่า คุณพร้อมที่จะรับบทบาทใหม่ในชีวิตพร้อมให้โลกเห็นว่าคุณจะมีอะไรในตัว เพราะครั้งนี้นะครับชื่อของคุณจะไม่ใช่แค่เสียงเบาๆอีกต่อไปแชร์คลิปนี้ให้ชาวราศีเมถุนทุกคนและขอให้ท่านโชคดีหากคุณกำลังหาศาสตร์ ในการพัฒนาชีวิตพัฒนาตัวเอง และเปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะผมแนะนำนะศาสตร์นี้เลยนั่นคือโหราศาสตร์นะฮะ คือผมจะเล่าให้ฟังนะผมเคยทำนายอนาคตผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะจริงๆผมดูดวงมาหลายพันเป็นหมื่นๆดวงแล้วนะฮะ เธอบอกไม่บอกชื่อเลยไม่บอกอะไรเลยนะ ให้แค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดโทรมาดูทางมือถือพยากรณ์เธอไปเนี่ย32ข้อสิ่งที่เกิดขึ้นใน1ปีข้างหน้าผ่านไป1ปีเธอกลับมา จองคิวดูดวงนะ แล้วก็บอกผมแต่ผมจำเธอไม่ได้เขาบอกว่า31ข้อที่ผมพูดไว้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงทั้งหมดนะครับขาดอยู่ข้อเดียวที่ไม่เกิด ผมเพิ่งรู้ตอนนั้นว่าเธอคือเจ้าของร้านทองใหญ่มีทรัพย์สินมากมายแต่สิ่งที่มีค่าที่สุดในวันนั้นคือความเชื่อที่เธอมีให้กับวิชานี้โหราศาสตร์ไม่ใช่แค่ความเชื่อนะจริงๆมันเป็นเครื่องมือที่มองเห็นชีวิตล่วงหน้าได้จริง ถ้าใช้เป็นมันสามารถพัฒนาจิตใจป้องกันความผิดพลาดและเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งระบบ แม้กระทั่งคุณสามารถใช้เปลี่ยนชีวิตคุณหรือวางแผนที่ชีวิตของคุณได้ นะฮะฉะนั้น ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะเรียนคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นี้ไปเป็นคอร์สออนไลน์นะครับเพื่อเข้าใจตัวเองนะฮะแค่เริ่มจาก รู้จักดวงตัวเองคือเขาไม่มีความรู้อะไรเลยคือเริ่มจากศูนย์นะฮะ แล้วก็คือต้องการแค่รู้วางเอาไปวางแผนที่ชีวิตนะฮะแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนอกจากนี้แต่พอเขาลองทำนายให้เพื่อนและญาติมันแม่นจนมีการปากต่อปากหรือบอกต่อเนี่ยนะคือช่วงแรกเขาก็เริ่มค่าครูหลักร้อยจนกลายเป็นรายได้หลักแสนต่อเดือน จนเขาต้องลาออกจากงานประจำนะฮะคนนี้เขาอยู่ต่างประเทศนะฮะมีสามีต่างชาตินะฮะโดยไม่ต้องเปิดเพจไม่ต้องโฆษณาอะไรเลยนะฮะใช้พลังแห่งปากต่อปากคือหลักวิชาจริง ความรู้เปลี่ยนชีวิตได้จริงถ้าเรียนจากคนที่ลงสนามจริงนะฮะผมศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุ12นะดูดวงมาก็หลายพันดวงชะตานะนับไม่ถ้วน ผมกลั่นกรองเอาไว้ในคอร์สนี้นะครับคอร์สชื่อว่าโหราศาสตร์ประยุกต์ถ้าวันนี้คุณกำลังอยากเข้าใจตัวเองให้ลึกกว่าที่เคยอยากมีเครื่องมือที่ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือคนที่คุณรักในวันที่ชีวิตมืดมนหรืออยากจะไปเป็นแนะนำแนวทางผู้อื่นให้ผู้อื่นรู้ว่าจะขายบ้านได้ตอนไหนจะได้เงินก้อนใหญ่ตอนไหนหนี้จะคลายตอนไหนนะฮะงานจะมั่นคงตอนไหนนะฮะนี่แหละคือคอร์สที่คุณตามหาเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะฮะเรียนตั้งแต่ไม่มีความรู้นะฮะเรียนซ้ำได้ตลอดนะฮะคุณเลือกเวลาเรียนเองได้นะผมทำวิดีโอเป็นตอนๆไว้แล้วนะฮะเรียนจนดูดวงได้มีดวงตัวอย่างพยากรณ์ให้ดูนะฮะเพราะคนที่รู้จักดวงตัวเองคือคนที่กำหนดเส้นทางชีวิตตัวเองได้ดีที่สุดคอร์สเนี่ยเนื้อหาเน้นๆ36ชั่วโมงนะฮะประมาณ200กว่าวิดีโอซึ่งซอยประมาณคลิปละประมาณ5นาที10นาทีซึ่งคุณจะเข้าใจง่ายไม่เข้าใจก็พิมพ์ถามใต้วิดีโอนั้นเลยเดี๋ยวผมเข้าไปตอบ นะฮะจะมี คุณก็จะสามารถเป็นโหรผู้หยั่งรู้ดวงดาวได้นะครับฉะนั้นนะครับทักข้อความหน้าช่องเข้าไปรับโปรเลยจาก 30,000 บาทเหลือเพียง 3,999 บาทนะครับนะผมขอสงวนลิขสิทธิ์นะเพราะโปรแต่ละช่วงเวลามันแตกต่างกัน ถ้าได้ครบตามผม กำหนดแล้วนะผมก็อาจจะเปลี่ยน ราคาได้ฉะนั้นอย่ารอช้า ทักแอดมินเข้าไปเลยนะ